ตอนนี้นะคะแอบหนีสามีออกมาข้างนอกนะคะไม่ได้บอกเขานะคะว่าจะออกมาข้างนอกเพราะว่าเขานั่งทำงานอยู่ในห้องนะคะ แต่ก็ส่งข้อความบอกแล้วค่ะว่าออกมาข้างนอกเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวเขาออกมาไม่เห็นแล้วเขาจะตกใจว่าเราหายไปไหนอยู่แต่ในบ้านทั้งวันนะคะเบื่อมากเลยนะคะไม่รู้จะทำอะไรนะคะดูทีวีก็แล้วนะคะดู Netflix ไม่รู้กี่เรื่องก็แล้วนะคะ ก็เลยแบบ ตอนนี้นะคะที่เห็นหญิงไม่ใส่แมสนะคะออกมาข้างนอกก็เพราะว่ามีหญิงอยู่คนเดียวนะคะที่เดินอยู่ตามถนนหนทางตอนนี้นะคะ เงียบมากนะคะแต่เมื่อไหร่ที่ไปในที่ที่มีคนเยอะๆหรือว่าในที่ชุมชนนะคะก็จะเอาแมสมาใส่เพราะว่าตอนนี้ก็พกแมสพกแอลกอฮอล์เจลมาด้วยนะคะ หาเรื่องออกมาเดินเล่นข้างนอกนะคะก็พอได้ออกมาข้างนอกก็รู้สึกสบายใจนิดนึงนะคะมันก็ช่วยลดภาวะความเบื่อหน่ายของเราไปได้นะเพราะว่าหญิงเป็นคนที่ขี้เบื่อแล้วก็อยู่ไม่ติดบ้านนะคะตอนนี้อากาศดีมากเลยนะคะเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะตอนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะเป็นร้านขายต้นไม้เป็นร้าน Garden Shop นะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ไปถึงที่ร้าน Garden Shop แล้วทีนี้ไปถามเขาว่ามีต้นมะละกอไหมมีผักชีฝรั่งไหมจะเอาไปปลูกที่บ้านเขาบอกว่าไม่มีนะคะ อืมอยากจะร้องไห้ ก็เลยไม่ได้ต้นไม้กลับไปปลูกนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะถือซะว่าออกมารับลมชมวิวออกมาเดินคลายเครียดนะคะ จริงๆอยากจะไปวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะนะคะแต่แฟนหญิงไม่ให้ไปเขาบอกว่าที่สวนสาธารณะคนเยอะ
พักก่อนจ้ะ มึงนอนไปเลยค่ะ จุกจะจุกจะจุกจ้ะ ยาวไปเลยจ้า สิบสี่วันเด้อ พักก่อนทำเหมือนไม่กลัวโควิดออกมาเดินชิคชิคก็คิดว่าคงไม่ติดเหรอพักก่อนแค่อยากให้เธอได้พักผ่อนไม่อยากหลอนอยู่โรงพยาบาลก็กลับบ้านไปนอนนอนนะแม่บอกให้เธอพักผ่อนอย่ามัวแต่เที่ยวมัวแต่แรดแวดแวดไม่ได้ปะ น้องอยากให้พี่ต้องสั่งสอนไว้เดินหน้าค่อยไปอีกถอนนั้นน้องกลับบ้านไปนอนนอนปะพักพักพักบอกให้เราไปพักก่อนเพราะชีวิตสำคัญกว่าเข้าใจบ้านนี่ยันหลอนใช้เงินเก็บที่ตุนไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนเธอไม่มีไม่เป็นไรกินน้ำปลาปลาไปก่อนบอกให้กูใส่หน้ากากแต่มึงเสร็จกักจนขาดตลาดเราสาจะแดกเพราะใครประหลาดล้างมือทุกครั้งจนหนังจะขาดสะใจยังมึงสะใจกันพอหรือยังที่ยังไม่พอให้เดินออกไปดมฝุ่น พี เอ็ม ไม่เสียตังค์โรคมากก็งานหมดกันที่ไม่ได้ก็กำตดเพราะค่ะแม่ค้าก็หัวหดในรัฐบาลหายหมดอยู่แบบสบายสบายยังไงก็คงไม่แก่ตายอดงานอดเที่ยวพักผ่อนอยู่บ้านและอีกสักพักก็อดตาย <coughs> มึงไอล่ะลูกหลาควรหยุด เอาเอาเวลาไปหาหมอว้ายไม่ได้เหรอเอาค่าตรวจแพงงั้นใส่แมสแล้วก็กลับไปกักตัวนะอ๋อไม่มีอะไรจะมาบรรยายก็ค่าตรวจโควิดแพงชิบหายมันอยากให้ตายเลย
ตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องล้างแอลกอฮอล์เจลก่อนเข้าบ้านก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย